สวัสดีจ้าพี่โหน่งเองนะจ๊ะวันนี้พี่โหน่งก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะมาดูแลดวงตา ที่จะมาดูแลดวงตาสายตาของเรานะคะ ให้สดใสกันอยู่ทุกวันทุกวันไม่ปวดตาไม่แสบตาไม่พร่ามัวนะคะ ต้องบอกเลยเมื่อก่อนเนี่ยพี่โหน่งมีปัญหาเรื่องสายตามาก งานของพี่โหน่งเนี่ยจะเป็นงานที่อยู่กับหน้าจอคอมอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของพี่โหน่งนะ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องประจำตัวของพี่โหน่งเลยนะใช้ทำงานอยู่ทุกวันนั่งอยู่ตรงเนี้ย ทุกวันทุกวัน ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะจนถึงเวลาเลิกงานอาจจะอยู่แต่หน้าจอคอม ว่างจากจอคอมเมื่อไหร่นี่เลย มือถือเลยค่ะ หยิบขึ้นมานะคะส่องเฟซเล่นไลน์อัดวิดีโออัดคลิปอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ประสบปัญหาเรื่องสายตามาก เวลาเราจ้องมองในงาน โดยเฉพาะเวลาที่พี่โหน่งพิมพ์เอกสารเนี่ย เอกสารกองเยอะบัตรเตเหตุไทยนะ พิมพ์อยู่ตลอดเวลา จะใช้สายตาใช้มือในการพิมพ์เอกสาร เวลาดวงตาของเราจ้องหนังสือนานๆ มองจอคอมนานๆ จะมีอาการสายตาพร่ามัว นอกจากพร่ามัวแล้วเนี่ยยังเกิดอาการแสบดวงตาด้วย แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกน้ำตามันไหล ไม่รู้สึกหรอก น้ำตาไหลเลยแหละ แสบตาด้วยน้ำตาไหล แล้วสายตาของเราเนี่ย เวลาโดนแดดเจอแสงแดดเนี่ยสู้ไม่ไหวจริงๆ สู้ไม่ไหวเลย แสบดวงตามากนะจ๊ะนะจ๊ะขอบอก แต่วันนี้พี่โหน่งก็มีนะคะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่จะเอามาดูแลดวงตาของพี่โหน่งแล้วนั่นคือตัว veta-d นั่นเอง ตอนนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ชุดทดลองนะ ตัว veta-d ก็ลองเข้าไปคีย์ในระบบนะจ๊ะ ในระบบเนี่ยจะมีตัวเซ็ตทดลองตัว veta-d ใช้บำรุงดวงตาสายตาของเรานี่เองนะคะ ให้สดใสกันทุกวัน แจ่มใสกันทุกวัน ใช้ดวงตาของเรามาเยอะแล้ว ก็อย่าลืมบำรุงนะจ๊ะ1ชุดมีอยู่15แคปซูลนะคะ คุณสามารถคีย์เข้าไปขอรับได้เลย15 เม็ดเท่านั้น15 เม็ดเท่านั้นในชุดทดลองเดี๋ยวพี่หนุ่มขอดูหน่อยนะ ต้องบอกว่าคุณได้สินค้าชุดทดลองไป15แคปซูลเนี่ย ก็ต้องเสียค่าจัดส่งกันนิดนึงนะ ค่าจัดส่งอยู่กันที่100กับอีก7บาทเท่านั้นนะจ๊ะ100กับอีก7บาทเท่านั้นนะคะ ตัว veta-d เพื่อไปบำรุงสายตาแค่นี้พี่หนุ่มบอกเลยว่ายังไม่พอบริษัทจัดให้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Sleeping Mask นะคะ เอาไปมาร์กหน้าให้หน้าเด้งเหมือนตูดเด็กไปเลยนะจ๊ะตัว sleeping mask อันนี้ต้องบอกเลยว่าคนไม่เสียค่าจัดส่งนะตัว sleeping mask แล้วก็มีตัวไฟเบอร์ ใครที่ท้องผูกไม่เคยถ่าย ทานไฟเบอร์ลองเอาตัวไฟเบอร์ไปลองทานตัวนี้ก็ฟรีเหมือนกันไม่มีค่าจัดส่งแต่ว่า2ตัวเนี้ยต้องสั่งร่วมกับสินค้ารายการตัวอื่นนะที่เป็นเซ็ตทดลองนะจ๊ะที่เขามีค่าขนส่งอยู่แล้วไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนสำหรับคนที่อยากผิวขาวกระจ่างใสยาสีฟันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะถ้าหมดแล้วก็ต้องรอกันอีกสักนิดนึง ต้องรอกันอีกสักนิดนึงนะคะฝ่าบริษัทจะนำสินค้าชุดทดลองเข้ามาในระบบถ้าเกิดใครยังไม่ได้นะคะรอกันก่อนรอจนฝ่าสินค้าชุดทดลองจะเข้านะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่นกฝากไปแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย